มีใครเคยสังเกตไหมครับว่าเจ้าตัวเนี้ยฮะที่มีสัญลักษณ์ Canon ตรงนี้ครับที่สายคล้องคอกล้องเนี่ยมันคืออะไรกันแน่หรือว่ามัน ไว้แค่แบบดูเท่ๆหรือว่าไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบมาให้นะครับ ตัวสาย Canon นะครับที่มันติดมากับตัวกล้องนะครับตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะมี ติ่งติ่งหนึ่งนะครับที่โผล่ออกมาที่หลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร ก็คือตัวนี้นะฮะอธิบายนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่ในการปิดนะครับปิดช่องมองตานั่นเองเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้เป็นกล้องของเรานะครับเวลาเราจะใช้อุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาช่องมองตาตัวนี้ออกนะครับเมื่อเอาออกเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับมันจะเป็นร่องๆคล้ายๆกับร่องของ ยางรองตาของเราเลยเห็นไหมครับคล้ายๆกันเนาะ ใส่ด้านนี้นะครับใส่ด้านนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยเอาด้านที่เป็น Canon นะครับ หันเข้าด้านในนะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนี่มาดูกันนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไง เห็นไหมครับใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหม รู้ไหมครับว่าเหตุผลที่จะต้องใส่แบบนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเวลานะครับช่างภาพเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบการถ่ายภาพมากแล้วผมก็ตื่นไปประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยครับ6 โมงเช้าอะไรประมาณนี้แล้วผมไปเห็นช่างภาพนะครับเขากำลังถ่ายดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่นะครับแล้วผมก็สังเกตว่าเนี่ยเขาอะได้เอาตัวนี้ครับปิดไว้ที่ช่องมองตาผมก็ถามเขาว่ามันมีประโยชน์อะไรครับตรงนี้ทำไมต้องปิดด้วยเขาบอกว่าเนี่ยปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้มีแสงอื่นๆที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยลอดเข้าไปในช่องมองตาเมื่อมีการลอดเข้าไปเมื่อมีแสงลอดเข้าไปในช่องมองตาเนี่ยมันจะทำให้แสงเนี่ยรั่วเข้าไปในเซ็นเซอร์ได้นั่นเป็นเพราะว่านะครับฟังดีๆนะนั่นเป็นเพราะว่าเวลาแสงรั่วเข้าไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยแล้วก็ภาพที่เรากำลังถ่ายเนี่ยคนคนนั้นกำลังถ่ายเนี่ยเป็นภาพ landscape ที่ต้องการนะครับที่ต้องการให้แสงเนี่ยเป็นสีมืดหรือว่าสีแบบสีทึบสีมืดถ่ายเกี่ยวกับแสงไม่ว่าจะเป็นถ่ายดวงจันทร์ถ่ายดวงอาทิตย์ตกดวงอาทิตย์ขึ้นหรือว่าถ่ายท้องฟ้านะครับการที่เรากั้นไม่ให้แสงเข้าไป แสงไม่พึงประสงค์เนี่ยเข้าไปตรงนี้มันจะทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันดูคลีนและมันดูคมและมันดูแบบว่าไม่มีข้อผิดพลาดนั่นเองนะครับพี่เขาก็เลย ได้ใส่นะครับตัวนี้เข้าไปปิดตรงนี้นั่นเองเพื่อไม่ให้แสงรั่วนะครับ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดหัวใจแล้วก็กดบันทึกคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นประโยชน์แล้วก็ฝากแชร์ให้กับคนอื่นๆที่ไม่รู้ด้วยนะครับ